ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อยลิ้วลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปักตมมากมายพลายพนา เราคือผีเสื้อน้อยมีวิญญาณนักสู้ คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ด้านลมห่มฟ้า ค้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
ตั้งศีลไม่กินของที่เป็นพิษ ไปกินของที่เป็นประโยชน์แทน นะพอตั้งปุ๊บเป็นไงมันก็ดีเลยใช่ไหมบางคนเนี่ยพอตัดสินใจตั้งปุ๊บเชื่อไหม โรคหรือว่าเรื่องร้ายมันลดลงตั้งแต่ตั้งศีลแล้ว ยังไม่ทันได้อะไรเท่าไหร่เลยนะ โรคกับเรื่องร้ายมันลดลงตั้งแต่ตั้งศีลแล้ว นะ ทีนี้พอสู้กิเลสไม่ได้เป็นไง มันจะไปกินโอ้ไปแล้วขอไปเสพไปกินก่อนดีกว่าเป็นไง วิบากร้ายมันเข้าตั้งแต่ยังไม่ทันไปกินเลยใช่ไหมเคยไหมเคยไหม โอ้จับช้อนช้อนล่วงเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย ช้อนล่วงเลยเว้ย น่ะเดินจะไปกินสะดุดเลยนะปึ๊กไปตั้งแต่เดินไปกินแล้ว เท้าไปเตะอะไรก็ไม่รู้นะ พอกำลังจะกินกัดกระพุ้งแก้มเลยนะ อะไรอย่างงี้เป็นต้นมีไหม ก็ได้นะ ตั้งแต่คิดจะไปผิดศีลนะวิบากร้ายมันก็เข้าแล้ววิบากเข้าแล้ว เรื่องอะไรก็ไม่รู้เข้ามาแล้วนะ ใช่ไหม มันมีเรื่องร้ายอย่างงู้นนี้เข้ามาแล้ว บางท่านตาดีนะเห็นวิบากร้ายเข้าอุ๊ยตายแล้ววิบากร้ายเข้าไม่เอาดีกว่า นะ ตั้งศีลต่อดีกว่าเป็นไงวิบากร้ายนั้นเบาไหมเบาลงเลยอ่ะ เบาลงเลยอ่ะ นี่แค่คิดจะไปเสพกิเลสนะ แค่คิดจะไปเสพตามกิเลสสอน วิบากร้ายยังเข้าเลยอยู่แค่มโนเนาะยังอยู่ในความคิดอยู่เลยมันยังไม่ทันได้ลงมือทำเลย นะหรือทำยังไม่ทันสำเร็จเลยนะ ยังไม่ได้ทำได้สมบูรณ์เลยกำลังจะเคลื่อนไปแล้วล่ะกายวาจาก็กำลังเคลื่อนไปตามกิเลสแต่มันยังไม่ถึงจุดที่กิเลสต้องการเลยกำลังเคลื่อนไปนะเห็นไหมมีวิบากเข้ามีไหมมีไหม มีเลยกำลังเคลื่อนไปกายวาจากำลังเคลื่อนไป นะทำตามกิเลสเนี่ยแต่มันยังไม่ทำได้สำเร็จกำลังจะไปกินเนี่ยแล้ววิบาก ตามลายทางนะมีไหม แค่คิดจะไปเสพตามกิเลสชอบมันมีวิบากตามลายทางเลยยังไม่ทันถึงเลยไม่รู้อะไรบ้างก็ไม่รู้นะมันกวนอยู่นั่นนะ วิบากเล่นงานเลยทางกายทาง เหตุการณ์ก็ลืมลับลืมล่ำเข้ามาเลยใจเลยก็ไม่ได้เป็นสุขหรอกมันกลัวจะไม่ได้อุ้ยอยากกลัวจะไม่ได้อุ้ยชอบที่จะได้กลัวจะไม่ได้ ยังไงจิตมันนิ่งมันสงบไหม ไม่สงบเลย จิตไม่นิ่งไม่สงบไม่ดีไหม ไม่ดีเลยไม่เห็นจะผาสุกตรงไหนเลยมันทุกข์ตั้งแต่ใจก็ทุกข์แล้วใช่ไหมกายก็แหมบางทีก็ ไม่ค่อยสบายงุนงี้นะกายก็ไม่ได้สบายนั่นน่ะกายก็ไม่ได้สบายนั่นน่ะ บางทีก็โอ้โหร้อนรนมาถึงกายเลยเนาะกายก็ไม่สบายหรอกไปดูเอาเถอะ กายก็ไม่สบายหรอกเผลอๆจะมีเหตุการณ์ไม่ค่อยดีด้วยใช่ไหม เรื่องร้ายก็กระแทกกระแทกเราบางทีก็มีคนมา ว่าไงก็ไม่รู้นะ หรือบางทีกำลังเดินไปก็แม่นะ อาจารย์เดินมาทำไมก็ไม่รู้ นะอะไรเงี้ยเป็นต้นเอ๊ะวันที่เรามีศีลดีไม่เห็นเดินมาเลย วันที่เรากำลังตักเข้าปากกันเดินมาทำไม ตักเข้าปากผิดเวลาอีกต่างหากนะ ไม่ใช่เวลากินด้วยนะ อะไรเงี้ยนะ มันทำให้ขายขี้หน้า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วมันมีเรื่องไม่ดีอย่างนั้นอย่างงี้เข้ามามีเหตุการณ์ไม่ดีเข้ามานะ ไม่รู้เหตุการณ์อะไรบ้างก็ไม่รู้ละมันไม่ดีอ่ะมีเหตุการณ์ไม่ดีเข้ามานะ ก็ไปดูเอาเถอะมันมีเหตุการณ์ที่แม่เราไม่อยากได้เหตุการณ์นี้เท่าไหร่แต่มันได้ เคยเจอไหม ยิ้มชะ นี่ศีลทำให้เกิดปัญญาไหม ทำให้เกิดปัญญาเห็นไหมตั้งศีลทำให้เกิดปัญญาขนาดว่าเราตั้งศีลแล้วเราจะไปผิดศีลนี่ยังเกิดปัญญาเลยใช่ไหมเพราะอะไรมันได้เห็นเรื่องร้ายเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม พอเราปัญญาเราไม่เต็มเราจะไปทำตามกิเลส เป็นไง มันยังเกิด ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายเป็นตามลายทางเรายังไม่ทันทำเสร็จเลยยิ่งไปทำผิดศีลเสร็จเป็นไงครบเลยเนาะ ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายครบเลยสุขแวบหนึ่งหมดไปที่เหลือโอ้โห ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายมันก็เห็นชัดมันเปรียบเทียบ แต่มันคนละอย่างเลยเนาะกับตอนที่เรา ตั้งศีลเราปฏิบัติได้เนาะ ขนาดปฏิบัติศีลได้ยังไม่สมบูรณ์ เท่าไหร่ใช่ไหม มันยังมีวิบากดีใช่ไหมสังเกตไหม จริงๆเราตั้งศีลไม่กินไอ้ของเป็นพิษสมมตินะ แต่ใจเราจริงๆมันก็ยังอยากยังอะไรอยู่บ้างนะแต่มันก็สู้สู้สู้กันไป พอเห็นวิบากดีบ้างไหม เห็นใช่ไหมหรือบางทีมันลดกิเลสได้บ้าง พอลดกิเลสได้บ้างนี่เป็นต้นนะก็ยังเห็นวิบากดีใช่ไหมทางใจทางกายทางเหตุการณ์ มันก็ยังมีสิ่งดีๆแม้แต่ทางร่างกายทางเหตุการณ์ก็มีสิ่งดีๆให้เราเห็น แม้ศีลเราจะไม่สมบูรณ์ถึงชำระกิเลสได้หมดด้วยซ้ำใช่ไหมมันยังมีอาการของกิเลส อยากอยู่บ้างด้วยซ้ำยังข่มมันไม่ค่อยลงด้วยซ้ำหรือลงนิดๆหน่อยๆมันก็ยังเห็นวิบากดี ของการปฏิบัติศีล แม้แต่ทางกายทางวาจาก็ยังเป็นวิบากดีใจเอากิเลสไม่ลงเลยก็ด้วยซ้ำก็ยังเห็นเป็นวิบากดีใช่ไหมเห็นบ้างไหมล่ะโอ้โหใจจริงๆมันยังอยากกินของเป็นพิษอยู่นะแต่มาอดทนเอาไปกินของเป็นประโยชน์ พอกินอิ่มเสร็จเป็นไงโอ้สบายดี นะ แล้วความอยากมันก็ไม่เที่ยงเนาะความอยากแบบกิเลสเอ้ามันก็ไม่เที่ยงนี่มันไม่ได้ทรมานเราไปตลอดนี่ มีปัญญามากขึ้นไหมได้เห็นความไม่เที่ยงของกิเลสบ้างไหมเห็นมันไม่ใช่ว่าเราจะอยากมันไปตลอดนี่เราไปกินสิ่งที่เป็นประโยชน์เอ้ากินอิ่มแล้วก็แล้ว พอกินอิ่มเสร็จเอ้าก็ไม่เห็นจะอยากกินเนี่ยไอ้ตัวที่มัน เป็นกิเลสตัวนั้นอะไรเงี้ย มันก็ยังเห็นว่ามันก็ไม่เที่ยงนะกิเลสนี่ไม่ใช่ว่ามันจะทรมานเราไปตลอด ก็ยังมีปัญญาเห็น แล้วมันก็เอาไปกินสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ ร่างกายก็แข็งแรงดีเกิดเรื่องดีขึ้นอีก อย่างนี้เป็นต้น นะมันเป็นวิบากดีก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามก็เป็นวิบากดีนี่ต่อให้กดข่มนะยังเป็นประโยชน์เลย มันยังเริ่มมีปัญญามากขึ้นบ้างเลย นะ เห็นความไม่เที่ยงของกิเลสแล้วเห็นความเป็นทุกข์ไปทำตามมันโอ้โหเคยทุกข์ไปกินแล้วก็เป็นโรคเป็นภัย มันก็มีเรื่องร้าย พอไม่กินในตัวเป็นพิษนี่มันก็ดีกว่า แล้วก็จับไปได้จนถึงอาการของกิเลส เนี่ยมันก็ยังมีปัญญามากขึ้นมากขึ้นนะอาจารย์พยายามอธิบายครับว่าปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ นี่พยายามอธิบายประโยคเดียวนะนี่พยายามอยู่นี่นะเราก็ไม่เก่ง อาจารย์ก็ไม่เก่งในการอธิบายเท่าไหร่ก็พยายามอธิบายวนไปวนมาอย่างเงี้ย นะพยายามวนไปวนมาพยายามชอนชัยเหลี่ยมนั้นมุมนี้เหลี่ยมนั้นมุมนี้พยายาม ขยายรายละเอียดมันไม่เก่งเดี๋ยววันหน้ามันจะเก่งกว่านี้ฝึกไปเถอะอาจารย์ว่านะนี่บอกตัวเองนะเนี่ย บอกตัวเองว่าฝึกไปเถอะนะ ฝึกบรรยายไปเถอะฝึกอธิบายฝึกพยายามขยายความตรงนี้ไป นะ วันหน้ามันคงจะเก่งขึ้นบ้างแล้วว่าคนเราเนาะ ฝึกไปเนี่ย นะ แต่พอฟังแม้ไม่เก่งอย่างนี้ก็พอฟังเข้าใจบ้างไหมพอได้ไหม ก็พอได้อยู่เนาะทำท่าได้หน่อยก็แล้วกันนะ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ว่า มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ข้อนี้เป็นอย่างนั้นข้อนี้เป็นอย่างนั้นปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ เนี่ยถ้าเราตั้งศีลมาปฏิบัติเนี่ยมันจะมีปัญญาที่มากขึ้นมันจะปัญญาจะบริสุทธิ์มากขึ้นจะเห็นความต่างระหว่างปฏิบัติศีลกับไม่ปฏิบัติศีลมีความต่างทางกายทางวาจาทางใจอย่างไร นะมีความ เห็นความไม่เที่ยง ของกิเลสยังไงเห็นความเป็นทุกข์ยังไง อย่างนี้เป็นต้นมันก็จะเริ่มเห็น เห็นความไม่ใช่ตัวเราของเรายังไงมันก็จะเริ่มเห็น มันจะเริ่มเห็นมากขึ้นมากขึ้นปัญญาก็จะดีขึ้นดีขึ้นโอ้ถูกศีลดีกว่าผิดศีล ปัญญาก็จะชัดขึ้นชัดขึ้น ไปเป็นลำดับลำดับเหลี่ยมนั้นมุมนี้เหลี่ยมนั้นมุมนี้ ทั้งติดชั่วติดดีถ้าตั้งศีลมากำจัดความติดชั่วกำจัดความติดดี นะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ทำดีนะกำจัดความติดชั่วในชั่วตัดไปกำจัดความติดดีนี่ภาคเพียรทำดีแต่ไม่ติดดีได้เท่าไหร่ก็พอใจให้ได้นะทำดีแบบไม่ผิดศีลน่ะทำยังไง ทำดีแบบไม่ผิดศีลไอ้ทำชั่วเนี่ยมันผิดศีลอยู่แล้ว แต่ทำดีนี่มีทั้งผิดศีลและไม่ผิดศีลนะโอ้ ลึกซึ้งนะ ทำดีแบบผิดศีลกับทำดีแบบไม่ผิดศีลโอ้โหวันนี้ได้คำใหม่ขึ้นบ้างไหม ได้ความละเอียดขึ้นบ้างไหม ทำดีนี่ก็มีผิดศีลกับไม่ผิดศีลนะ ละเอียดขึ้นไปนะของพุทธะเนี่ย <coughs> ทำดีสนองอัตตาสนองกิเลสสนอง ความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นนี่ผิดศีล ตกนรก ผิดศีลตกนรก ทำดีแบบตกนรก มีสวรรค์บางอันอยู่แต่ก็มีนรกแรงกว่าคุ้มไหม คุ้มไหมไม่คุ้ม <laughs> มีสวรรค์อยู่เหมือนกันแต่มันไม่ มันไม่มากเท่ากับนรกนรกมากกว่า เนี่ยทำดีนี่ก็ผิดศีลได้เนี่ยโอ้โหใครจะไปคิดออกนะ ทำดีแบบผิดศีล นะแบบสนองกิเลสแบบเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น แบบผิดศีลแต่ละข้อแต่ละข้อได้ศีลข้อห้านะห้าข้อนี่แหละ กับทำดีแบบไม่ผิดศีล อันเนี้ยโหยิ่งใหญ่ ทำดีแบบไม่สนองกิเลส นะแบบไม่ผิดศีล ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น นะ อย่างนี้เป็นต้น ไม่ลักขโมยฉ้อโกงไม่ประพฤติผิดในกามไม่โกหกไม่เมาในความโลภโกรธหลงนี่แหละ ทำดีแบบไม่ผิดศีลเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง ตอนนั้นฟ้าให้กุศลเรามาเท่าไหร่ให้องค์ประกอบในการทำความดีเท่าไหร่ที่จะไม่ผิดศีลก็ทำแค่นั้นแหละ นั่นแหละทำดีแบบไม่ผิดศีล ทำเต็มที่แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าจะได้ผลแค่ไหน ได้เท่าไหร่ก็พอใจเท่านั้น ตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิต นี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ย เข้าใจง่ายก็สบายผ่องใสไร้กังวล นี่คือปัญญาอันศีลชำระให้ บริสุทธิ์ ปฏิบัติศีลก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมด้วยนะจริงๆคนจะปฏิบัติ ใช้เนี่ยจะเกิดสภาพปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ปฏิบัติศีลจนเกิดปัญญาเนี่ยนะ ปฏิบัติศีลจนชำระปัญญาได้ จนเกิดปัญญาบริสุทธิ์ขึ้นมาได้เนี่ยต้องได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมนะไม่ใช่อยู่ดีๆก็ได้เอาเฉยๆปฏิบัติศีลมั่วๆมั่วๆไปเนี่ยไม่มีทาง ปฏิบัติศีลมั่วๆเนี่ยไม่มีทางที่จะได้ปัญญาที่บริสุทธิ์ นะอาจจะได้บ้างแต่มันจะไม่บริสุทธิ์มันไม่เต็มรอบ แต่ถ้า ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมเนี่ยจะได้ปัญญาที่เต็มรอบ นะ <coughs> ตกลงทำความดีแบบถูกศีลก็มีนะแบบผิดศีลก็มีนะ ทำความดีแบบ ผิดศีลทำความดีแบบถูกศีลไปตัวดีๆแล้วแต่ละวันน่ะ ไอ้ทำความชั่วเนี่ยมันผิดศีลอยู่แล้ว <laughs> ไอ้ความชั่วความอะไรนะมันเลวร้ายมันเดือดร้อนมันเป็น โทษเป็นภัยชัดเจนต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นอันนี้มันไปทำชั่วนี่มันผิดศีลชัดเจนอยู่แล้วแต่แม้ดีนี่แหละนะเกิดสภาพดีๆนี่แหละยังมีดีผิดศีลกับดีถูกศีล โอ้โห อันนี้แหละลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นดีผิดศีลเราไม่เอาเอาแต่ดีถูกศีล ดีถูกศีลไม่สนองกิเลส แล้วก็ทำตามกุศลที่เป็นไปได้จริง ในขีดที่ไม่ นะ ก็ไม่ผิดศีลนั่นแหละนะเอาตามกุศลที่มันไม่สร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น นะมันไม่ละเมิดศีล นะกุศลมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น บนพูดอย่างนี้นะไม่รู้จะเข้าใจไม่เข้าใจเนาะ ทำท่าเข้าใจหน่อยก็แล้วกันนะ <laughs> ปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์นะทีนี้นะกลับกันแล้วนะไปประโยคที่สองกันนะประโยคแรกบรรยายไปแล้วปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ต่อไปศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์ ประโยคที่สอง ศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์ ปฏิบัติศีลนี่แหละตั้ง ศีลมาปฏิบัติศีล5ศีล8ศีล10จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล หรือศีลที่เราจะ ลดละเลิกการเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นจะทำประโยชน์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น ให้ถึงระดับจิตเลยนะให้ถึงระดับพ้นทุกข์สิ้นเกลี้ยงเลยพ้นสุขปลอมทุกข์จริงเลย เราก็ต้องมีปัญญาใช่ไหม มีปัญญา เข้าใจวิปลาสสี่ มีปัญญาเข้าใจวิปลาสสี่ ถึงระดับวิบากกรรม เข้าใจไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราของกิเลส ประโยชน์ของการไม่มีกิเลส อย่างเงี้ยนี่คือการเข้าใจไตรลักษณ์ระดับวิบากกรรมแจ่มแจ้ง นะเข้าใจวิปลาสสี่ชัดเจนว่ากิเลสมันออกฤทธิ์แบบไหนโอ้เห็นความไม่เที่ยงว่าเที่ยงเห็นทุกข์ว่าเป็นสุขเห็น นะความไม่มีตัวตนว่ามีตัวตนเห็นความไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีว่าน่าได้น่าเป็นน่ามีมีปัญญารู้เท่าทันกิเลสว่ากิเลสมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นวิปลาสสี่อย่างนี้ และมีพลังสันนิธานเหนียวนำกันต่อเนื่องต่อเนื่องเป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ ก็เห็นชัดเลยเห็นชัดพิจารณาไปตั้งศีลมากำจัด กิเลส แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณากำจัดกิเลสเห็นอาการของกิเลสมีปัญญากำจัดกิเลส พอกำจัดกิเลสได้เป็นไงปัญญานี่แหละพิจารณาไตรลักษณ์พิจารณาวิปลาสสี่จนกำจัดกิเลสได้ นะกำจัดกิเลสได้ศีลที่เราปฏิบัติก็บริสุทธิ์จากกิเลส กายวาจาใจก็บริสุทธิ์จากกิเลสไปเป็นลำดับลำดับลำดับ นี่คือศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์ก็ทำไปเป็นลำดับไม่ตึงเครียดไปไม่หย่อนไป อย่างนี้เป็นต้นนะมันมีรายละเอียดในการปฏิบัติ นะ นี่ก็จะเกิดความบริสุทธิ์ในศีลขึ้น สองประโยคนะ ปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์ ให้บริสุทธิ์จากทุกข์จากชั่ว นะ จากสุขปลอมทุกข์จริง จากสิ่งที่ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามี นะจากความทุกข์ทรมาน นะจากสภาพที่ มันไม่ดีไม่งามสภาพที่ย่ำแย่สภาพที่ทุกข์ทรมาน สภาพที่ชั่วร้าย นะสรุปแล้วสภาพไม่ดีไม่งามทั้งหลายนี่ก็ให้บริสุทธิ์ไปจากสุขปลอมทุกข์จริง นี่บริสุทธิ์อย่างนี้ก็เป็นสมาธินะ สมาธินี่คือความบริสุทธิ์จากกิเลสไปเป็นลำดับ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  เพราะฉะนั้นศีลกับปัญญานี่จะทำให้เกิดสมาธิคือความบริสุทธิ์ในจิตขึ้นมา ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น จนจิตบริสุทธิ์ ปฏิบัติในขณะที่ปฏิบัติอย่างตั้งมั่นก็เป็นสมาธิที่เป็นมรรค ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นก็เป็นสมาธิที่เป็นมรรคจนกำจัดกิเลสได้ก็เป็นสมาธิที่เป็นผล สงบจากกิเลสอย่างแท้จริง นะ สงบจากความทุกข์ความเดือดร้อนความชั่วใดๆทั้งหลายทั้งปวง ศีลมีในบุคคลใดปัญญาก็มีในบุคคลนั้น ทีนี้พระเจ้าตรัสประโยคต่อไป ศีลมีในบุคคลใดปัญญาก็มีในบุคคลนั้น นะ เพราะถ้ามีศีลอย่างถูกตรงก็จะมีปัญญาปัญญามีในบุคคลใดศีลก็มีในบุคคลนั้น นะพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ นะ ศีลมีในบุคคลใดปัญญาก็มีในบุคคลนั้นถ้าเป็นศีลของพุทธะนะ ถ้าปฏิบัติศีลที่ถูกตรงเราก็จะเกิดปัญญาขึ้น นะก็จะทำให้เรามีปัญญา มากขึ้นมากขึ้นเพราะมันจะเปรียบเทียบระหว่างมีศีลกับไม่มีศีลนะมันเกิดผลต่างกันยังไงปัญญานี่แหละจะเห็นผลจากการมีศีลไม่มีศีลต่างกันยังไง ปัญญามีในบุคคลใดศีลก็มีในบุคคลนั้นพอมีปัญญาแล้วก็จะปฏิบัติศีลนั่นแหละเพราะปฏิบัติศีลนี่ยอดเยี่ยมที่สุดเป็นประโยชน์สูงที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่น ในเมื่อเป็นประโยชน์ยอดเยี่ยมสูงที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่น เป็นประโยชน์สุขสูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่น ก็ต้องเอาอันนี้แหละเพราะถ้าผิดศีลเนี่ยมันเป็นทุกข์สูงสุดต่อตนเองและผู้อื่น ผิดศีลเนี่ยมันเป็นทุกข์สูงสุดต่อตนเองและผู้อื่น ถูกศีลเนี่ยมันเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและผู้อื่น ตกลงจะเอาประโยชน์สูงสุดหรือจะเอาทุกข์สูงสุดนะ เอาประโยชน์สุขสูงสุดดีกว่าเนาะ ดีกว่าเอาทุกข์ทรมานสูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่น ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งแล้วเนี่ยปัญญามีในบุคคลใดศีลก็มีในบุคคลนั้น นะอ้าวข้อต่อไป ปัญญาเป็นของบุคคลผู้มีศีล ถ้าเป็นพุทธแท้แล้วนะปัญญาเป็นของบุคคลผู้มีศีล นะศีลเป็นของบุคคลผู้มีปัญญา นะปัญญาก็จะเป็นของบุคคลผู้มีศีลพอมีศีลจะทำให้เกิดปัญญารู้ ว่าระหว่างมีศีลกับไม่มีศีลต่างกันยังไงผลต่างกันยังไงศีลเป็นของบุคคลผู้มีปัญญาเพราะผู้มีปัญญาก็จะปฏิบัติศีล นะศีลเป็นของบุคคลผู้มีปัญญาปัญญาแท้ปัญญาประเสริฐอริยปัญญาก็จะปฏิบัติศีลได้บริสุทธิ์ และ นักปราชญ์ย่อมกล่าวศีลกับปัญญาว่าเป็นยอดในโลกเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้น เนี่ย นักปราชญ์ก็จะกล่าวอย่างนี้แหละนะศีลกับปัญญาเป็นยอดในโลกเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้น นะก็จะช่วยกันศีลกับปัญญาจึงช่วยกันไปช่วยกันมาช่วยกันไปช่วยกันมาเหมือนล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าให้สะอาด นะ ก็จะได้สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือพ้นทุกข์ได้สมาธิสะสมความ บริสุทธิ์จากกิเลส นะบริสุทธิ์จากทุกข์จากชั่ว นะก็คือสะสมความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับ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 จนพ้นทุกข์สมบูรณ์ในที่สุด นะเป็นวิมุตติญาณทัศนะเป็นสัญญาเวทยิตานิโรธ ก็พ้นทุกข์สมบูรณ์ในที่สุด นะ ถ้าพี่น้องจะเข้าใจได้ชัดเจน เมื่อได้ฟังแล้ว ทำยังไงจะเข้าใจชัดเจนทำยังไง ฮะ เอาไปขึ้นหิ้งไว้ ฮะ เอาไปปฏิบัตินะไปตั้งศีลปฏิบัติ ไปตั้งศีลปฏิบัติให้ถูกตรง นี่ฟังวันนี้เข้าใจชัดขึ้นไหมเนี่ย อาจารย์ว่าน่าจะได้อะไรอยู่นะได้ทบทวนสิ่งเดิมได้เติมเต็มสิ่งใหม่อยู่นะ หลายท่านก็มีความได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นเนาะได้ความชัดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เมื่อเอาไปปฏิบัติเราจะเห็นตั้งศีลปฏิบัติก็จะเห็นความแตกต่างใช่ไหมระหว่างมีศีลกับไม่มีศีลมีศีลกับไม่มีศีลมีศีลกับไม่มีศีล มีศีลบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์ เราก็จะเห็นความแตกต่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ยิ่งปฏิบัติศีลจะถึงจิตเลยปฏิบัติศีลด้วยปัญญา เข้าใจเรื่องกรรมให้ถึงจิตก็จะเห็นผลแตกต่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นี่คือสัจจะอย่างนี้ สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตาปีกบางๆสดสวยสูงค่า